บัวบาน
แม่พี่บัว เจ๊ไผ่นายบัวบาน พี่บัวเลิกงานแล้วจ้า พี่บัวของเราเลิกงานแล้วนะจ๊ะ คุณแม่เดินนำหน้าไปนู่นเลย บัวบานมาแล้ว ดารา ประจำซอย บัวบานบัวบาน บานเสียงหน่อยบาน ขับเร็วขับเร็ว ขับเร็ว ขับก่อน เออ เอาอ้อยก่อน อ้อยก่อนอ่ะ เออ ไปเลย กลับบ้านกลับบ้านเลิกงานแล้วจ้า เออ ไปส่งพี่บัวเลิกงานนะคะแม่ๆส่งพี่บัวเลิกงาน ส่งพี่บัวไปบ้านกัน อ้าว ทิ้งอ้อยซะละ จะถึงบ้านทิ้งอ้อยซะแล้ว โอ้ยหอนขาเด้อบ่ได้ใส่เกิบ ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วพี่บัว นั่นนะคะพี่บัวกลับบ้านแล้ว นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น พังน้ำฝนนะคะแม่แม่พังน้ำฝน น้ำฝนนะคะ บ้านอยู่ติดกันค่ะ บ้านอยู่ติดกับบ้านบัวบานนี่เป็นพังน้ำฝนนะคะแม่แม่ พังน้ำฝนน้ำฝนเป็น น้องหรือพี่ของละอองดาวฮะตาหาม เป็นน้องของละอองดาวนะคะละอองดาวอยู่ ช่อง สามสาวดาวซิ่งนะคะนี่ก็เป็นพังน้ำฝนนะคะแม่แม่ <laughs> น้ำฝน ฝนจ้าสวัสดีจ้าหน่อยกันเร็ว ได้ถือกล้วยมาให้เลย สวยแล้วสวยแล้ว น้ำฝนนะคะคุณแม่ อ้าวสวยเลยสวยเลยน้ำฝนอยู่ติดบ้านบัวบาน <laughs> น้องของละอองดาวน้องของละอองดาว จากช่องสามสาวดาวซิ่ง พี่กับน้องกัน นี่ก็เป็น โอ้ยโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์แม่ควันขึ้นความร้อน ออกแดดไม่ได้นะโทรศัพท์นี่นะคะนั่นเป็นบ้านน้อง แก้วตาแฟมิลี่นะคะ น้ำฝน ฝนจะอาบน้ำ กินน้ำนะคะ หน้าตา <laughs> นะคะ บ้านบัวบานแล้วก็เป็นบ้านน้ำฝนแล้วก็เป็นบ้านน้องพลายตีเล็กนะคะ เป็นบ้านน้องตีเล็ก เนี่ยถนนใหม่เลยนะคะแม่แม่ถนนลาดยาง สายใหม่เส้นใหม่ พี่บัวก็เดินผ่านทางนี้ทุกวันนะคะตอนเช้าตอนเย็น นี่ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะแม่ๆอยู่ใกล้ๆกัน ใกล้บ้านพี่บัว นี่ก็เป็นน้องตีเล็ก พี่ตี พี่ตีของเราพี่ตี เสียงเร็ว กินลายอ้อยหรือกล้วยฮะ กล้วยสักหน่อยนะคะ กล้วย